ถ้วยชามวางระเกะระกะ ดื่มสุรามาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว คนสองคนซึ่งนั่งตรงข้ามกัน ต่างก็เมาไม้มาก โป้ยกาย ยุทธชัยพุทธะนี่ข้าไม่อยากเป็นแล้ว ใครอยากเป็นก็ให้เขาเป็นไป เจ้าลิงเลือดลมพลุ่งพล่าน ไม่รู้ว่าเมาจริงหรือแสร้งเมา โป้ยกายกล่าวอย่างโผงผางว่า พี่ใหญ่หนอ บัดนี้พวกเราบรรลุผลตรัสรู้แล้ว ไม่ถูกผูกมัด ดื่มสุราได้เต็มที่ เรื่องดีงามเช่นนี้ควรจะดีใจถึงจะถูก หงอคงหัวเราะเยาะสองสามครั้งและกล่าวว่า ใช่ใช่ใช่ ได้ตำแหน่งยุทธชัยพุทธะมาแล้ว ได้ถอดรัดเกล้าออก คิดแล้วก็น่าจะคุ้มค่าดี ถูกต้องถูกต้องไม่มีรัดเกล้าบนหัวแล้ว ก็ไม่ต้องกลัวอาจารย์จะสวดคาถาใส่ท่านอีก ยังไม่ดื่มเพิ่มอีกสักสองจอกล่ะ โป้ยกายมึนเบลอ แต่กลับไม่ลืมเชิญชวนให้ดื่มสุรา โป้ยกาย เจ้ามีความสุขที่ได้ดื่มสุรา ตอนที่ผู้อื่นอยากกินเจ้า ยังจะดีใจได้เท่านี้หรือไม่ ใครอยากจะกินข้า คราดของหมูแก่อย่างข้าเป็นอย่างแรกที่ไม่เห็นด้วย โป้ยกายตบโต๊ะ ยากยากยาก งอคงโบกมือ ใบหน้าบ่งบอกความรังเกียจ หากพวกเขาอยากกินเจ้า คงไม่เหลือแม้แต่เศษกระดูก พวกเขางั้นหรือ พวกเขาเป็นเทพเซียนจากไหนอีกเล่า ก็ถามเจ้าหน่อย ตอนพวกเราเดินไปชมพูทวีป เจ้าเจอปีศาจกี่ตน แล้วฆ่าไปทั้งหมดกี่ตน มันเยอะมากเหลือเกิน ให้นับก็นับไม่หมดหรอก ทุกครั้งที่ท่านขี้เกียจลงมือ ก็ใช้ข้าไปจัดการถ้ำโน้นถ้ำนี้ ไม่นับปีศาจน้อย เอาแต่พวกที่มีแก่นบำเพ็ญ พวกเราฆ่าไปเท่าไหร่ จำไม่ได้ น่าจะฆ่าทั้งหมด ไม่นับปีศาจต้นไม้ที่มีมู่เซียนอันกับแมงมุม7ตัวนั่น พวกเราฆ่าไปไม่ถึงครึ่งหนึ่งของที่เคยต่อสู้ด้วย แมงมุม7ตัวงั้นหรือ อ้อจำได้จำได้ อีกครึ่งหนึ่งนั่น พวกเราไม่ยุ่ง เจ้ารู้หรือไม่ว่าเพราะเหตุใด เพราะเหตุใด ข้าไม่ได้ เฮ้อ นั่นมันเมื่อก่อน ตอนนี้พวกเราก็ขึ้นมาบนสวรรค์เหมือนกันแล้วไม่ใช่หรือ หากอยากฆ่าตอนนี้ก็ไปฆ่าเลย หงอคงถอนหายใจและกล่าวว่า โป๊ยกาย มิสู้พวกเราลาออกจากอริยผลเกษียณอายุกลับบ้านเกิดจะดีกว่า ข้ากลับเขาหัวกัวซาน เจ้ากับหมู่บ้านเกาเหล่า โป๊ยกายตะลึงงัน คิดไม่ตกว่าเหตุใดศิษย์พี่ใหญ่จึงเปลี่ยนหัวข้อสนทนากระทันหัน อยากกลับท่านก็กลับเองเถอะ ข้าไม่กลับ กลับไปหมู่บ้านเกาเหล่าแล้วก็ต้องปลูกพืชเก็บผักเอง ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรก็มีของถวายจนกินไม่หมด อยากได้เท่าไรก็ได้เท่านั้น ของถวายนี้ เดิมควรจะให้คนที่ปลูกพืชเก็บผักเหล่านั้นได้กิน พวกเรากินแล้วพวกเขาก็ได้กินน้อยลง ท่านโง่ไปแล้วเหรอ พวกเราขึ้นมาไม่ใช่เพื่อให้มีวันนี้หรอกหรือ หรืออยากจะไปเหมือนเมื่อก่อนที่ติดตามอาจารย์ไปขอบิณฑบาตทุกที่ ช่างเถอะช่างเถอะมาดื่มสุรา โป๊ยก่ายจำไม่ได้แล้วว่า สุดท้ายการดื่มสุราในครั้งนี้ ศิษย์พี่ใหญ่จากไปเมื่อไร จำได้เพียงว่า ก่อนเขาจะง่วงหลับไปนั้น ประโยคสุดท้ายที่ศิษย์พี่พูดก็คือ เป็นอมตะ เป็นไม่ได้หรอก สามหยางผสานสร้างหลายชีวา แก่นตะวันจันทราแฝงในหิน ไข่ฟักลิงเพื่อบรรลุเซียนบนดิน น้ำตัวตนยืมทั้งสิ้นหลอมจิตตา ยนจิตใจไร้รูปร่างแยกแยะดู ตระหนักรู้รูปภายนอกย่อมชัดกว่า คนทุกยุคเป็นเช่นนี้แต่ไรมา พอเป็นเทพเป็นราชาทำตามใจ กายหยาบมหาเทพ